สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ
เดี๋ยวเบาหวานมันต้นมันมีคนแต่
วันนี้ก็ได้ใส่บาตร ก็เดี๋ยวจะออกไปซื้อกับข้าว
มีคนน้ำตาล
คิดว่าจะแวะมาดูก่อนนะ
มันผลิตตับอ่อนมันผลิตน้ำตาลไม่ได้
ไม่ได้ดูนาฬิกา ก็ได้แต่ข้าววันนี้
นั่นเขาเรียกว่าเบาหวาน
ไม่เป็นไรหรอกได้ข้าวพรุ่งนี้ก็มาใหม่
ผลิตที่ไหนแล้วมันกินหวานเข้าไปแล้วมัน นั่น มันเออเลอ เดี๋ยวพรเด้อเดี๋ยวพรเด้อ ตั้งกล้องหรือยังอ่ะ
ตั้งแล้วค่ะ
มัวแต่เอาเงินอยู่นั่นเหรอเจ้า
<laughs> สาธุสมพรปาก
เอาไว้ที่ไหน
ถ้ามัวแต่เอาเงินน่ะ สมพรปากเด้อ
แกก็เงินกกอกแกก็เงินวัดจะปาอย่างนี้เหรอ
โอ้สาธุ
FC จะมา ก็มา ฉลองเงิน
ฉลองปู่วันที่10 ธันวา
ฮะ
วันที่10 ธันวา
10 ธันวา
จ้ะ
จัดงานที่นั่น
ฉลองอยู่ในหั้น
จ้ะ
ที่
ลานปู่ปาริจิตนาลุงพลนั่นแหละ
ลาน พญานาคบอก
คนจะมาเยอะ
เยอะไม่เยอะก็ต้องเยอะไว้ก่อน
ขายของน่ะปี
มีหยองเด้คนมาหยองเด้
แรกน่ะขายของน่ะได้ 40,000
แม่นบอก
เออ
เฮ้ย 40,000น่ะขายของได้40,000
งาน งานนั้นน่ะงานบวงสรวงน่ะ
ก็
อันนี้ก็เตรียมอันนี้ก็เตรียมเพราะว่าคน
น่ะ เตรียมของไว้เขาเด้อเจ้าน่ะ
เหมือนงานทาส
เออแม่นอยู่
ถ้าบวงสรวงปู่น่ะเหมือนงานทาส
ของไปขายน้ำเขา ดีแล้วล่ะ อันที่10เป็นวันเกิดของนั่นหมอลุงพล หรือจัดงานประจำปี
งานที่ ปู่เสร็จวันที่20จัดทุกปี
จัดทุกปี
วันที่10แม้วันที่10แต่ก่อนวันที่9เลื่อนมาเป็นวันที่10
ที่ 10 นะ10 ธันวา
จ้ะ แต่ก่อนนะ9 ธันวา
9 ธันวา เรียนวันที่10ก็ได้
จ้ะวันที่10
เกี่ยวกับ พระล่ะเอาพระไหมล่ะพระไปบิณฑบาตไหมหรือจะทำ
โอ้อันนี้น่ะเขาจะเอาพระ เยอะเลยล่ะนิมนต์พระนะ
หม้อวันนั้นน่ะ
เพราะว่า FC อยู่เมืองนอกเมืองนาเขาก็มาเดือนวันที่1หมดนั่นแหละ
นั่น1 ธันวา
จองหมดแล้วแถวนี้น่ะ
เตรียม
รีสอร์ทรีเซตน่ะ
นะเขาจะมาพัก นะบอกแล้ว
วัน
ไปเอ็ดบ้านพักไว้ ยายเวียงน่ะ จะที่ห้องนี่ตาห้องบุญ
เจ้าน่ะเอ็ดไปเลย
นั่นฟังร้อง
ทุกปี
พระอาจารย์โฆษณาเลยป่านนี้ยังมีเอานะ
คือ
ยึดเลย ให้ ห้องพักยายเวียงเต็มซะก่อน คอยบอกว่าโลดโอ้ยบอก
อยู่สิใดนาเจ้าน่ะ
ฮอดคุณอนุวัฒน์
อยู่สิใด
นี่เด
ร้านต้องแวะนี่นะ
้บ้านนี่
น่ะ
ร้านต้องแวะนี่นะ
โอ
ร้าน้สาว
นี่เด็กเฮียนก็ได้อยู่กุมนี่
นั่นแล้ว
อยู่นี่นี่
ใกล้ๆนี่
มันเว้าไม่เป็น
เฮ็ดโลดเจ้าน่ะ
นั่น
ข้อยจั่งโฆษณาให้เต็มก่อนหมู่เลยล่ะของเจ้า
เวลาเขาเจ้ามาเขาผู้มาพักก็
คนก็เอา นั้นไม่เป็น
เขาก็อยากอยู่ใกล้ๆได้
พักนะ
มันก็อยู่เกื้อนี่แหละเพื่อวัดพร้อม
อืม
เขามีจะไปเช่าอยู่หม้องอื่น
ทางไปทางมาแล้วนี่ครับ
ไก่เขาเฮ็ด
แล้วก็เราก็พามาวัดน่ะ
มันก็มีไก่ เอาไว้เพื่อเดินเดินน้ำมันมันก็ไม่ได้เพื่ออยู่ได้เลย
ไม่เคยอยู่แล้ว
ไปเอ็ดไปความ นั่นคือเมียออกมา
คือ
เงินใด
แล้วคนเศร้า
มีปล่อยให้เขาเช่าซั้น
บ่มีผู้มาเช่
เรื่องนั่น
เดือน
า
ไก่ได้นะเผือ
เท่าใด
ไว้บอกอยู่เจ้าของไปเจ็บ
เฮียนก็อยู่ในบ้านก็หลังนึง
นั่นแหละ เอาเรือนนั่นแหละให้ยูทูบเบอร์น่ะเช่าน่ะเดือนเท่าใดเจ้าละให้เช่า
บอกอยู่ได้ล่ะเขาก็บอกอยู่เอาอยู่คนละมาพัก
มีคนเช่าอยู่บ่ ถามเพิ่นถามเดือนเท่าใดเวียง
เจ้าแล้ว โอ้จักแล้ว
โอ้ยกะจังแล้วจะเกิดมันแล้วจะโง่คนนั้นกันเนี่ยไปเย็ด
เครื่องของมันยังเต็มเฮือนอยู่
ถ้าเราโง่คนนั้นน่ะ
เครื่องของก็เต็มเนื้อเฮือนอยู่กันน่ะ
เราเลยเขาก็ไม่ต้องกินนะ เอาบอกเปิดทางเลยโอ้ย ยากตัดน้ำโป๊ะทางจากของเราสั่งปึ๊บเราไปไม่ได้เลยโอ้ยมาเป็นดอกโอ้ยเป็นอะไรโอ้ย
บ้านอันป่าข้าบ้าน
แล้วพร้อมบัดนี้แล้วพร้อมเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
เอ็ดเฮือนอยู่ นี่ของป่าข้านั่นน่ะป่าข้าอันนั้น
โอ้ยยาก แต่ว่าเราคนเหมือนใหญ่เอ้ยมิ่นเขาก็ใหญ่ใส่นี่เรามียา
เครื่องของหลาย
เรื่องราวเรามียา
เช่า ไม่ได้เอาไป
อีหลีแหล้ว
เงินเนี่ยมาหลายๆรถเรามียาเราใช้ปิดพร้อม
ได้เป็น
เรามียาได้มียาปัญหา
เครื่องของเต็ม
โอ้ยมัน
คนมียาปัญหานะมันน่าเจ็บป่วยอยู่แล้วยังมาวัด ว่าก็เห็นเจ้ามาคนแรกอย่างนี้แต่ทุกคนมาอยู่นี่เจ้าเนี่ยมาคนแรก หลวงพ่ออยู่นี่เนี่ย เป็นคน มองห้าม เพิ่นบวชจักพรรษาจัก ยาคูมาแต่ก็เลยคือยาพ่อคือยาตาเนี่ยก็อยู่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่แบบโลโอโออาโลลาเลยว่าอะไรก็อยู่แบบ งุ้งยิกไปหน้ายาย
จ้า
ก็มีเยอะออแสดง คือลุงพลคนมาอยู่นี่2 ปีโอ้ยบอกได้หมดเราค่อยมาอยู่นี่10 ปีแล้วก็ยังอยู่แบบธรรมดาเลยธรรมชาติอยู่ค่อยมาธรรมชาติในนี้แหละ กุฏิศาลาก็แต่เอ็ดอยู่นี่ก็มาอยู่กินข้าวอยู่นี่10 ปีแล้วมาอยู่
มันยังละได้อาจารย์เลยยังละเห็น
ได้ความขึ้นมาได้อยู่มาได้น้ำเจ้านั่นล่ะ เจอดีอยู่ไป
<laughs>
เจอดีใช้บ้านเขาก็ดีไปบินบ้านนั่นเลยเขาก็เติมบ้านเติมมีเยอะก็ไปกันเลยได้ใช้บ้านแดงไว้อยู่
ว้ายมีให้ไปแล้วเนาะ
เนี่ย แต่คุณอนุวัฒน์เขาน่ะถามไปนะ อาจารย์ พ่อครูทำไมอยู่องค์คนเดียว ไม่มีพระมาอยู่ด้วยเหรอเราคนไทยเนาะคุณอนุวัฒน์นะ
อืม
มีคุณอนุวัฒน์ว่ะ แต่มีแล้วมันอยู่ไม่ได้พระอาจารย์ ไม่ ชอบคนเมา คนเมาคนเกย์อยู่บ้านโคกล่องนี่เขาก็ไล่หนีนะเห็นบอก <laughs> ว่าอาจารย์ ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้นะแต่อยู่ก็เกิดเป็นปีเหมือนไหนล่ะ
อืม
เป็นปีมันอยู่นะพระอาจารย์คนหนึ่งก็หลานลูก โยมจอมนี่สึกไป10เกือบ10 20 พรรษา ก็สึกไปอีกคนหนึ่งก็ไปสร้างวัดอยู่ที่วานอน
อืม
มีไม่ขาดเป็นพระอย่างนี้นะไม่ขาดพระสักปีเลย ไม่ขาด2 องค์ 3 องค์บ้าง แต่ตอนนี้ก็ ยัง ไม่มีใครเข้ามาอยู่ก็ยินดีต้อนรับอยู่คุณโยม อันใส แล้วก็บอกไปบอก FC ไปบอกว่ามีพระที่จะมาอยู่ด้วยไหมก็ยินดีต้อนรับอยู่
จ้า
คุณโยมใส ยินดีต้อนรับอยู่แต่เป็นอยู่ เป็นพระวัดป่านะไม่ใช่พระวัดบ้านเป็นพระวัดป่า อาจารย์ก็ครูบาอาจารย์ก็หลวงปู่คำพองนี่แหละเป็นอุปัชฌาย์พระอาจารย์เป็นเสียไปแล้ว องค์หนึ่งก็อยู่กุลคำเดี๋ยวนี้เป็นท่านเจ้าคุณ แล้วก็เทพยานวิสิทธิ์ก็เป็นครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์นี้เทพยานวิสิทธิ์และ
ดื้อ
ยานจิตอาจารย์
ไม่ดื้อดอก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสัพพลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต
อนุโมทานา
นังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปในไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้ทั่วทุกตัวตน ขอกุศลผลกรรมที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลวิหาร พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าวอุทิศให้ด้วยใจจริง สาธุ
ถ้าสีไม่ตกมีไหมคุณโยมนั่นไหน ถ้าสีบ่ตก
สีบ่
มีบ่
มี ผ้าอีหยังล่ะ
ทำไมบ่ ผ้าขาว
ผ้ามัดหมี่
ว่าจะมาตัดจีวรมาตัดอันสบงตัดอันผ้าขาวนะ
โอ้มันบ่มีผ้าสีนี่
มาที่ขาวนะ
สีขาวก็เพิ่นยังบ่เฮ็ดสีขาวน่ะ เฮ็ดแต่ผ้าขาวม้าผ้าอันนี้นะ
สีเหลือง
เออสีเหลืองน่ะบ่ได้เฮ็ดค่ะ อันนี้น่ะตัดแต่สมัยใดบุอัน
บ่
จ้ะ สีบ่ตกอันนี้ก็ เดี๋ยวจังอันนั้นอยู่จังหาอยู่
น่าอยู่มาสีตกซักไปซักไปลอกไปนะ
ไปสะกดมาเสื้อผ้ามาเมื่ออีละบะ
มามื้อนี้แหละเสื้อผ้าน่ะ
บะ
เข้าไปในก่อน
เออปีเขาเดียว
มาประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
เดี๋ยวมื้ออื่นเข้าไปมื้ออื่นไปบ้านโมงว่าจะสิไปแม่
เออ มื้ออื่น
สิไปบ้านโมง ไปซื้อแยงบ้านโมง
เออ โอ้ยกินบ้างละ เดี๋ยวอันนี้ก่อน คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ